เพื่อเป็นแกนนำเพื่อขับเคลื่อนให้ แต่ในส่วนภายในนั้นก็จะเชิญ ส่วนการที่เกี่ยวข้องในเรื่องการตรวจสอบของรัฐเนี่ยมาประกอบไปด้วยเพื่อจะลงไปตรวจสอบทุกกระทรวงทบวงกรมทุกแผนงาน ที่น่าจะเป็นปัญหาหรือยังไม่ ชัดเจน ไม่สามารถตอบคำถามหรือไม่สามารถเป็นไปตามนโยบายได้ เพื่อเสนอให้หัวหน้าคสช.ได้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง จะได้ไม่เกิดการผิดพลาดเราจะไม่ผีผลามนะครับการใช้จ่ายงบประมาณถึงแม้ว่าจะรีบอย่างไรแต่ถ้ามันไม่ถูกต้อง มันก็คงดำเนินการไปมันก็เสียหายในวันหน้า อย่างเช่นที่เคยผ่านมา เพราะฉะนั้นทุกอย่างนั้นจะต้องระมัดระวังทุกขั้นตอน จะต้องโปร่งใสหยุดการทุจริตคอร์รัปชันให้ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อใครนะครับว่าผู้ใดจะสามารถมาสั่งการสามารถมา ให้หัวหน้าคสช.สั่งเรื่องนี้เรื่องนั้นให้ ไม่มีทางนะครับผมไม่พบใครทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไร ที่สังคมต้องการแก้ไข เราก็จะทำให้แล้วก็ต้องทำตัวเป็นเยี่ยงอย่างเป็นตัวอย่าง นะครับอะไรที่ผมไม่ได้พูดเองจากปากของผมกรุณามาถามผมหรือถามผ่านกลไกของคสช.ได้ตลอดเวลานะครับว่าใช่หรือไม่จริงหรือไม่มีคนไปกล่าวอ้าง อย่างโน้นอย่างนี้ไม่มีนะครับผมไม่พบใครเลย ผมเพียงแต่รับคำปรึกษา มาจากหลายส่วนหลายฝ่ายโดยผ่านคณะทำงานผมทั้งสิ้น การให้คำปรึกษาในปัจจุบันนั้นมีหลายช่องทาง ทั้งแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ วันนี้เรามีตั้งเป็นทางการอยู่ตามคำสั่งที่ทุกท่านเห็นอยู่แล้ว หน่วยงานภายนอกก็รวบรวมมาจากสื่อจากเสียงประชาชนจากผู้หวังดีทุกภาคส่วนนะครับก็จะมาเข้ากระบวนการกลั่นกรอง เอามา รวมเข้าด้วยกัน และผมจะเป็นผู้พิจารณาว่าอันไหนที่ ที่มีประโยชน์อันไหนที่ ที่ทำได้ทันทีอันไหนไประยะที่สองที่สามอะไรก็แล้วแต่ ผมถือว่าคำทุกคำแนะนำทุกอย่างนั้นเป็นประโยชน์ และที่สำคัญผมก็ดูให้ดูในส่วนของสื่อในส่วนของ โซเชียลมีเดีย ต่างๆด้วยนะครับว่ามันมีคำติชมคำตำหนิคำแนะนำ คำแนะนำมีเป็นหมื่น เป็นหมื่นนะครับตอนนี้ ผมใช้คำว่ามากมายแล้วกันนะก็พยายามจะทำให้ได้นะแต่สิบสี่วันเนี่ยจะให้ทำหมดทั้ง หลายพันหลายหมื่นไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็พยายามจะรวบรวมเข้ากลุ่มงาน ตามที่เราจัดตั้งไว้แล้วก็ไปขับเคลื่อนให้ได้โดยเร็ว เราคงทำไม่ได้ทั้งหมดนะครับก็คงเป็นระยะที่หนึ่ง สอง สามอย่างที่เรียนไปแล้ว อย่างไรก็ตามขอให้มั่นใจ นะครับขอให้มั่นใจการทำงานของเราความเดือดร้อนประชาชนเป็นหลัก เรื่องข้าวผลิตผลการเกษตรภาษีราคาพลังงาน ทุกอย่างต้องทบทวนชะลอ เพื่อจะหาหนทางปฏิบัติที่ดีที่สุด ที่เกิดความชอบธรรมไม่ได้ทำเพื่อใคร นะครับประชาชนต้องพอใจแต่พอใจก็ต้องรู้ต้องมีหลักการและเหตุผล วันนี้ เรา เราเชื่ออะไรในสิ่งที่มันไม่มีข้อเท็จจริง นะครับเราเชื่อในสิ่งที่เราชอบ เชื่อในสิ่งที่เราอยากจะฟัง แต่ถ้าเราฟังทุกพวกทุกฝ่ายมันจะเห็นว่าเอ๊ะปัญหามันอยู่ตรงไหน ข้อมูลที่แท้จริงมันอยู่ไหนบางครั้งเนี่ยเรื่องเดียวกันตัวเลขคนคนละเรื่อง นะความเป็นไปมามันคนละเรื่องกันหมดอ่ะเพราะนั้นผมจะต้องหาโอกาสให้หน่วยงานที่มีปัญหาทั้งหมดนั้นได้มีโอกาสมาชี้แจงโต้แย้งซึ่งกันและกันในประเด็นต่างๆแล้วท่านก็ต้องฟังดูที่ว่ามันเป็นยังไง วันนี้ท่านท่านให้ผม ทำหลายๆอย่างซึ่งมัน มันยังไม่ได้ข้อเท็จจริงอะนะ นะมันเป็นเรื่องของการ พูดคุย มาหรือจากสื่อ จากอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันไม่ได้มันต้องใช้กฎหมายมันต้องใช้กระบวนการต่างๆอีกมากมาย เรื่องพลังงานอะไรต่างๆเรื่องรัฐวิสาหกิจ มันต้องมีการ ทบทวนนะครับอย่างถี่ถ้วนเพราะว่ามีความสลับซับซ้อนมีความต่อเนื่องเชื่อมโยงถ้ารีบทำตรงนี้มันมีผลกระทบต่ออีกหลายระบบด้วยกัน นะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการลดภาษีลดราคาน้ำมัน วันนี้ถ้าหากว่าไม่ทบทวนโครงสร้างพลังงาน เราคงทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนไม่ได้ วันนี้ได้แค่ชะลอ ไว้ก่อน แล้วก็หาทางแก้ปัญหาเพราะเหล่านี้เป็นเป็นแผนงานหรือการดำเนินการเป็นปีๆที่ผ่านมาโดยรัฐบาลอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับถ้าเราปรับโครงสร้างไม่ได้แล้วเราไปลดราคามากๆตาม ที่ทุกคนเรียกร้องเนี่ย ปัญหามันจะตามต่อไปในภาคขนส่ง ภาค ระบบสาธารณูปโภคราคาสินค้ามากมาย นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมามาคลี่คลี่คลายกันให้ได้โดยเร็ว ต้นทุนที่มามาอย่างไงการจัดสรรผลประโยชน์กำไร ประโยชน์ที่คนไทยได้รับ ต้องมาทำเข้าใจอันเดียวกันซะก่อน เพื่อจะได้เกิดการแก้ไขโดยยั่งยืน เรื่องการรับผลประโยชน์ทุจริตเอื้อประโยชน์คสช.ยืนยันนะครับไม่มีผลประโยชน์ใดทั้งสิ้น เพราะเรามาเพื่อจะแก้สิ่งเหล่านั้นเราคงไม่มาทำใหม่เพราะฉะนั้นตรวจสอบให้ดี นะครับทั้งคสช.ทั้งข้าราชการ ต้องไว้วางใจกันซะก่อนนะ คือคนถ้าจะโกงเนี่ย ห้ามยังไงมันก็จะโกง มันก็หาทางโกงกันจนได้ แต่ก็ทุกคนก็ต้องเฝ้าดูกันช่วยกันระมัดระวังนะครับแล้วก็ใช้วิธีการอัน ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะ มามา บอกมาแจ้งแจ้งความ จะได้ตรวจสอบนะครับผมรับทุกเรื่องที่จะตรวจสอบให้ อย่าไปใช้ การกระทำผิดกฎหมายการ ใช้ความขัดแย้งใช้การต่อสู้กันของประชาชนมาเป็นตัวกำหนดว่าใครจะชนะใครจะแพ้ใครจะถูกใครจะผิดมันไม่ได้ นะครับขอให้แจ้งคสช.จะลงไปแก้ไขลงไปตรวจสอบให้ การใช้อำนาจเด็ดขาดในการแก้แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนั้นการเงินการคลังนั้นเป็นอันตรายนะครับเป็นอันตรายต่อระบบการเงินการคลังของประเทศในระยะยาว วันนี้หนักสุดก็คือเรื่องพลังงาน ภาษีราคาสินค้าขนส่งระบบนายทุน มีปัญหามากต้องแก้ไขนะครับประชาชนต้องเข้าใจ ถ้าว่าผมทำไปวันนี้มันก็เป็นเหมือน ประชานิยมนั่นแหละนะวันหน้ามันก็เกิดปัญหาวันนี้พอใจวันหน้ามันผิดพลาด นะพวกเราก็ถูกตำหนิ ข้าราชการก็ถูกตำหนิ นั้นก็ จะต้อง อยู่ในขั้นการดำเนินการทั้งหมดในขณะนี้อย่างรวดเร็วนะครับ ในส่วนของการอนุมัติโครงการนั้นไม่ต้องกังวลนะครับวันนี้เราจะเร่งดำเนินการโดยเร็วเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนด้านเศรษฐกิจสัปดาห์หน้าจะเป็นการประชุม เหมือนกับมีการประชุมโดยคณะรัฐมนตรี หรือว่า นายกรัฐมนตรีในการที่อนุมัติโครงการต่างๆที่ เกินอำนาจของกระทรวง หรือรัฐมนตรีนะครับอาทิตย์หน้าจะเริ่มดำเนินการ ในส่วนของการ ลงทุนต่างประเทศนั้น โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของโครงการหลักๆโครงการที่มีราคาสูง และต้อง ได้ผลประโยชน์ระยะยาวของต่างประเทศลงทุนนั้นผมคิดว่าต้องทบทวนนะครับถ้าเราให้เขาทำ ทั้งระบบ แต่เขาจะต้อง ได้ผลประโยชน์เป็นระยะเวลานานๆ หรือว่าต้องใช้พื้นที่เขาในการดำเนินการ ไปในเรื่อง ธุรกิจอื่นของเขาด้วยเนี่ยผมคิดว่าต้องทบทวนทั้งหมดนะครับ การตกลงใดๆก็ตามประชาชนทั้งประเทศก็ต้องเห็นชอบแล้วก็กฎหมาย แล้วก็ความ มีศักดิ์ศรีของของประเทศไทยนะครับผมผมพูดรวมๆอย่างนั้น เจตนารมณ์ของผมก็คือว่าการที่จะทำยังไงให้ประเทศชาติ เกิดความรักความสามัคคี ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สร้างกฎระเบียบของสังคมขึ้นมา มีความเป็นธรรมชอบธรรมโปร่งใส มี ประโยชน์ต่อประชาชน อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม การทุจริตย้ำอีกครั้งหนึ่งนะจะต้องไม่มี ต้องหยุดให้ได้ในในระยะเวลานี้และต่อๆไป ในส่วนของกระบวนการยุติธรรมนั้นเขาคงต้องให้ ท่านเป็นผู้ดำเนินการ ท่านทราบดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการศาลองค์กรอิสระ ท่านจะต้องทำอะไรมีคดีความอะไรที่อยู่ในใน กระบวนการอะไรยังไม่เข้า ก็ท่านต้องดำเนินการ ตามอำนาจหน้าที่ของท่านโดยไร้ความกดดันที่ผ่านมาถูกดำเนินการโดยความกดดันทั้งสิ้น ทำให้เกิดความไม่เข้าใจเกิดความไม่เชื่อมั่นในกฎหมาย หรือการกระทำของ ทุกองค์กร วันนี้ท่านต้องสร้างความเข้มแข็งของตนเองพร้อมกับปฏิบัติหน้าที่ไปด้วย นะครับ วันนี้เรายกความกดดันเหล่านี้ออกไปแล้ว ก็ต้องดำเนินการ โดยสรุปแล้วเนี่ยผมพูดไปก็คือหลายๆอย่างที่ ที่เกี่ยวข้องกับหลายๆคนก็คือในเรื่องของ การลดเคอร์ฟิว หรือลดมาตรการต่างๆในพื้นที่เราก็เริ่มเป็นการมาตามลำดับนะครับวันนี้นอกจากในพื้นที่กำหนดไว้แล้วเดิมในพื้นที่ท่องเที่ยวเราก็ลดเพิ่มไป เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่ ที่ดำเนินการก็พยายามจะลดไปเรื่อยเรื่องสื่อเรื่องการปิด ควบคุมสื่อบางสื่อซึ่งผิดกฎหมาย